ครับ สวัสดีครับ พบกับผม ricardo zico วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดเกม FIFA Online 3 เซิร์ฟอินโดนีเซีย ครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่ Garena ก่อนนะครับ ครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วให้กดไปที่รูปเฟืองนะครับ ตั้งค่า ครับ ให้เราไปเปลี่ยนพื้นที่นะครับ จากเดิมเป็นไทยนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นอินโดนีเซีย แล้วกดบันทึกนะครับ ครับ เราจะเห็นเกม FIFA Online 3 แล้วนะครับ ให้กดไปที่หน้าเกม FIFA Online 3 แล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ ครับ มาหน้านี้แล้วให้เราเลือกพื้นที่ที่จะติดตั้งไฟล์เกมไว้นะครับ
Okay.
ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งเกม FIFA Online 3 เซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับ ครับ เดี๋ยวผมเข้าเกมให้ดูนะครับ
EA Sports. It's in the game. Spearhead.
ข้อดีของเซิร์ฟนี้ก็คือเราไม่ต้องไปเชื่อมต่อ VPN นะครับ เราแค่เปลี่ยนพื้นที่ของเราให้เป็นของอินโดนีเซียแล้วก็ติดตั้งเลยนะครับ เล่นลื่นดีครับเซิร์ฟนี้ก็เหมือนแบบเซิร์ฟไทยแต่ก่อนครับ แต่ข้อเสียก็คือมันไม่ค่อยแจกของนะครับครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งเกม FIFA Online 3 เซิร์ฟอินโดนีเซียครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ